อ่าตอนนี้อยู่ เจ ซี บุรีรัมย์ถ่ายพูดไปด้วย มาครับ
ตอนนี้อยู่ เจ ซี บุรีรัมย์นะคะ มาขึ้นปุ๋ย จะส่งไปละหารทราย จะส่งไปบ้านกวด
เราก็
อืม
ใจตัวนี้มัน เราเก็บ
ช่วงนี้ฝนตกใครต้องการสั่งได้นะคะ
เราขายมาได้ที่ ก็มันก็ตามนั่นแหละ อย่างนั้นเขาจะตาม ตามตามตันน่ะ เออเราก็ได้ที่ที่ดู ใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ลืมนั่นเนี่ยคนนี้แต่ใช่เองเนี่ยดีโอเค ของเขาก็ดีหมดแหละแต่ว่า มันต้องอยู่ในระบบใช่ไหมล่ะ
อืมวันนี้มา สาขาบุรีรัมย์นะคะ เจ ซี สาขาบุรีรัมย์ มาขึ้นปุ๋ยค่ะ อยู่หน้าตลาดเลยนะคะ เจ ซี สาขาบุรีรัมย์ มีขายผักผลไม้
เราไม่ได้
ตลาดขายปลีกของบุรีรัมย์
เปิดได้เงี้ยก็ดี แต่ที่นี่เราวิ่งเราไม่ได้กำไรอันนี้อย่างน้อยๆก็ได้สามพันสี่พัน ใช่ไหม เออ เออไอ้นั่นก็ได้แปดร้อยก็ช่างมัน กว่าเราจะได้ไส้หนึ่งหัวหนึ่งเหรอ ใช่ไหม กว่าเราจะได้ไส้หนึ่งหัวหนึ่งหาสี่คนนานๆมันก็เป็นนี่ นี่ ห้องตลาดกัน สี่ร้อยห้าร้อยเขาคือกัน เดี๋ยวนี้ไง ไอ้นั่นนี่ ปุ๋ยพวกมินเอส ออกมาตีกันบริษัทเดียวกัน อืม เจ ซี บุรีรัมย์ครับหนึ่งตันครับไปละหารทรายหนึ่งวันละไปละหารทรายใส่ยางของดีต้องใช้ครับทองล้นครับทองล้น ทองล้นขึ้นเองขึ้นเองหนึ่งตันหนึ่งตัน มินมินเพชรออกมาตรงทีเองห้าสิบกิโลสี่ร้อยเก้าสิบ เออ เออก็เหมือนกัน ทั้งไอ้ ทั้งมันมีสามดีด้วยนะเดี๋ยวนี้ เออมูลค่าสามดีเลยนะเดี๋ยวนี้ออกมาเพราะว่าไอ้ไอ้นั่นมันเข้ากับบริษัทเราใช่ไหม แล้วไอ้ที่นั่นนอกๆมันออกมา ที่นี่ถ้าถ้าพวกคือว่าพวกเปิดร้านขายนะโอเคเลยไปขายเลย
ตันหนึ่งเต็มรถพอดีนะคะ
นี่ไม่เข้าระบบ โอ้ยถ้าตัวนี้เข้า เข้าพักที่ช่วยกับหมอเหรอ หากินง่ายอยู่ มันไม่เข้าเลย
ใช่ฮะบุรีรัมย์ฝนตกแล้วเนี่ย
อ่าขนเองขนเองมาหนึ่งตันหนึ่งตัน ทองล้นหนึ่งตันทองล้นหนึ่งตัน ไปไทย หน้าเจจี้เนี่ยเรื่อง
ถ่ายแล้ว
ตายแล้วเนี่ยเออ เอาขึ้นชุกชุง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เออ สี่ลูก เออ เนี่ย โอเคขอบคุณมาก อีกสี่ลูก
ค่าไฟ
หนึ่ง
<laughs> ค่าไฟหม้อนี้ละวะเนี่ย อ่ะขอบคุณค่ะ
สอง สาม ห้าสี่โอเค เอา นานๆออกกำลังมือ อ่ะได้กี่นาทีแล้วโอเค ปุ๋ยดีนะครับต้องลองครับต้องลอง
หกนาที
เออปุ๋ยดีห้าพลัง ทองล้น ผสม จุลินทรีย์ อินทรีย์วัตถุ กรดอะมิโน ฮิวมิกฟูวิก กรดซิลิคอน
เดดเดด
ใช้ดีครับใช้ดีทนทาน นานถึงสามสี่เดือนครับโอเคผลผลิตเพิ่มขึ้นโอเคครับโอเคครับอยู่เจซีสุเอาบุรีรัมย์จะเอาไปละหารทรายหนึ่งตันหนึ่งตันโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ